สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้อยู่ที่ช่อง MM Cactus Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแยกลูกด่างนะครับ ที่เพาะเมล็ดไว้นะครับ นี่ ด่างสวยๆนะครับ บางอันก็ ขึ้นแค่ 5 ต้นนะ บางอันก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ บางอันก็ต้นเล็กยังไม่โต ก็มีหลายปัจจัยหลายสาเหตุนะครับ ที่ทำให้แต่ละต้นโตไม่เท่ากันนะครับ นี่ดูอันนี้ นี่ด่างนะครับ ขึ้นดีมีด่างเยอะนะฮะ อันนี้ทีเล็กนะครับ นี่แคซี่เดมอนนะครับแคซี่เดมอน มานะครับ เดี๋ยวเราจะแยกให้โชว์ให้ดูนะครับ แยกโชว์ นี่อันนี้ที่ผมถอนได้ไม่กี่ต้นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไล่ถอนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะถอนตรงนี้ให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอนพอตนี้นะครับ อันนี้ผมตั้งกล้องนะครับ ตั้งกล้องถ่าย เดี๋ยวเราถอนกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปเลยนะครับ ถอน นี่นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ถอนไปเรื่อยๆนะครับ เพลินๆ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ อันนี้ผมก็ถอนไป หมดไม่หมดนะครับ ถอนแต่เฉพาะต้นใหญ่ๆ ก็จะเหลือเฉพาะด่างน้อยๆนะด่างน้อยๆ เอาไว้ก่อน รอให้เขาโตค่อยมาเอาใหม่นะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็ทิ้งไว้อีกสักเดือนนึงก็มาแยกอีกก็ได้ต้นใหญ่ๆเพียบเลยนะครับ พอตอย่างนี้ก็เขียวๆอย่างนี้ไอ้พอตอย่างเงี้ยเวลาเราเพาะมาผมจะแยกประมาณ 3-4 ครั้งบางทีก็5 ครั้งนะครับจนกว่าด่างจะหมดเนาะ แล้วเราก็เอาไม้เขียวๆธรรมดานะครับเอาไว้ ปลูกเอาไว้แถมให้กับลูกค้าได้นะครับ ไว้แถมได้นะครับก็ไม่ต้องไปทิ้งนะครับอันนี้เดี๋ยวผมให้ดู นี่ที่เราแยกมาเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ ด่างๆนะครับด่างๆเล็กๆอย่างนี้นะครับ เราต้องเอาไปปักชำนะครับ แล้วก็อบในถุง เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำให้ดูนะครับ ว่าทำยังไงเนาะ ด่างเล็กๆอย่างนี้พอเราแยกออกมาจากพอตแล้วนะครับทำไงต่อเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับคลิปหน้า คลิปนี้ก็มาถอนด่างให้ดู1พอตนะครับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ